เฮ้ยบอส
ไอ้เหี้ย
ในที่สุดหนูทำได้แล้ว
ทำไมเหี้ยอะไรมึงไปเอาหอกเหี้ยอะไรมาใช้ไม่รู้ไปชุบไอ้ต่อ
ยังไม่ตื่นบอสเราต้องรอก่อน 75 วิเนี่ย
โอ้ โห70 กว่าวิเก็บข้าวเก็บข้าวเก็บข้าว
เอ้ยเก็บเออเก็บของกูไปดิกูมี
ได้ได้ได้
charcoal อยู่อะ
เออพี่เอาชาโคยต่อให้พี่ใช้ ตัวนะ
ได้ได้ได้
เหี้ยอาวุธเหี้ยยังกระโปเลย โปเนี่ยพี่
หนูหนู หนูหนูตีมัน20 กว่าครั้งอะเมื่อกี้เนี่ยหนูเร็วมากอะ
ยี่ดูก่อนเหี้ยโอ้เนี่ย
อ่ะบอสเนี่ย
ก็ยัดใส่ไปดิไอ้เหี้ย
โยนให้ อ่ะ
โอ้ยไอ้ต่อทำดีมาก
ไม่รู้หนูเจออะไรหนูโยนให้
ทำดีเฮีย
มึงแม่งแบบโคตรสุดยอดเลยเว้ยน่านับถือมากจริงๆเหี้ย
บอส เป็นตัวรูดของที่เก่งจริง
สม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกู
แล้วที่เป็น
บอสไปกิน
ดำไปใต้ map เดี๋ยว
สมแล้วที่เป็นต่อมือโจร
ไอ้บอสกูดำมาใต้ map แล้วกู
เออมึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยกูเห็นแสงเฮียอะไรด้วยอะแสงเหนือเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เพ้อแล้วพี่มันจะไปโลกอื่นแล้วเหี้ยเรารีบรีบไอ้นี่มัน
รอ20 วิเนี่ย หรือว่าเราต่อจะไปอีเซไคแล้ววะบอสทำไงดีวะ
เออ ไม่รู้ว่ะเหี้ยทำใจดิ
เฮ้ย กูอยากลองออกไปนอกโลกอ่ะมันจะสุด map ป่าวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอสเมื่อกี้หนูคิด
ก่อนออก ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจแล้วเว้ยว่าเราจะฆ่ามังกรได้
ผีพวก อนุชุบพี่ต่ออยู่
กูไปแล้วกูไปต่างโลกแล้วเอ้
จบเลย
บอส
า
ทำไม
กูกำลังไปต่างโลกเลย
โดนดึงกลับมาความเป็นจริงต่อกลับมาเถอะกลับมาเถอะ
แล้วลูกธนูกูหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่ได้เก็บเออต่อมึงจำทางถ้ำได้ปะ
มันไม่ติด บล็อกต่อไป จำได้
เดี๋ยวเตรียมนำทางนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว ต้องอันนี้ให้เสร็จก่อน
ไอ้ที่มันวางยังไงวะ
มืดอีกแล้ว
โอ้เนี่ยมันติดแล้ววะแล้วมัน
เดี๋ยวกูจะทำชุดเหล็กให้พวกมึงเต็มตัวทุกคนเลยเว้ย
อ๋อนี่ไง ชุดน้ำอะ
ได้ได้ ไอ้บอสนี่หนูตัดไม้มาเยอะเลย
เฮ้ยนี่ไงบอสกูวางเป็นแล้ว
บอสมาส่ง
เออเออเออเฮ้ยต่อทำกำแพงเป็นวะ ทำกำแพงวางหน่อย
ไม่เป็นอะ <chuckles> ไอ้เหี้ยนี่กูก็ไม่ได้คราฟมาด้วยกูไปเอามาจากเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอเค drop สวยมาก
มึงคราฟมาดิแล้วดรอปอะเดี๋ยวกูสร้างบ้านให้
พี่เตรียม พี่เตรียมคุ้มกัน
ตาย
โอเคนี่ไงกูวางเป็นแล้ว
โอ้ยเฮียแรงว่ะพี่กอบลินยังไม่เห็นหน้ากูเนี่ย
ตาย
เฮ้ยกูโดนเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้ตัวเฮียมันยิงไฟเนี่ยไอพี่
โอ้ย บอสมันเอาหนูเกือบตาย
หนักกว่าเอามึงก็มันเอากูเนี่ยกูสู้ไม่
เหี้ยอะไรเนี่ ย
ตายบอส
ได้ ไปต่อแต่แป๊บเดี๋ยวชุบให้
ตายละตายละเฮ้ยบอส
กูโดนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ยที เดียวกูตายเลย
golem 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 golem
ไอ้เหี้ยกูกำลังสร้างบ้านอยู่เลยไอ้สัตว์เอ้ย
ยิงมาเอา golem เนี่ย
เอาอยู่
พี่ไม่กล้าเข้าใกล้ไอ้เฮียนี่กูจำได้ว่ากูโดน one shot ธนูเฮียต่อเนี่ยวะ
เฮ้ยบอสหนูมีเกาะหนูโคตร
อี เออหยุดบอลแล้วรีบมาเร็วไอ้เหี้ย
มาแล้ว แตกหนึ่ง แตกสอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโกเลมเหี้ยอะไรเนี่ย
แตกสามเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอสลองไอ้เหี้ยนี่นะไอ้เหี้ยนี่ตีแรงมาก
เอ อช่างหัวแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยพวกตัวเล็กก่อน มันตามกูอยู่ไหนพวกตัวเล็กเนี่ยกูจะได้ชุบไปต่อได้สร้างบ้านมันเนี่ย
มันตัวเล็กอยู่ไหน้
โอ ยก็มันตามกูนี่กูบอกมันตามกู
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงบอสเดี๋ยวกูบินดูถ้ำให้เดี๋ยวกูบินดูถ้ำให้
เออมึงบินมึงบิน
เป็นไงเหี้ยตายแล้วยังมีประโยชน์สุดยอด
โอ้ย
มันเนี่ย
เลยกูเนี่ย
มันยิงแรง
เออมึงก็ทุบมันดีไอ้เหี้ยของมึงแรงกว่ามันอีก
เนี่ยหนูบอกไงมาตีเหี้ยนี่ก่อน
ก็ไอ้เหี้ยตัวเล็กมันจะเอากูตายไอ้พี่นั่นมันจะทุบของพังแล้ว
ไอ้ชิบหาย ดื้อนะเราอะ
เดี๋ยวเตรียมดึงไอ้ต่อด้วย
เออวันเราต้องรอ
A few moments later.
บอสกูเห็นพระจันทร์อยู่ใต้น้ำวะ
เออ
กูกำลังตรงไปที่พระจันทร์เลยเว้ยเฮ้ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ามันตรงไปได้อะ
มากู drop แล้ว
อ่ะหนูมาละ
drop ไปเราไปเก็บ เนี่ยเดี๋ยวต้องแบ่ง craft ให้ต่ออีก
ไอ้บอสกูเป็นบุตรแห่งดวงจันทร์แล้ว
โอเคชบแม่งไอ้เพอไปไกลแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เพ้อเดี๋ยวกูขับไปดูเดี๋ยวกูขับไปดู
ที่ชุบ
โอเคด่วน
โอ้โอ้กูกำลังจะขับไปดูเลย
โอ้
มึงรู้ว่าเมื่อกี้กูไปยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้วอะ
<laughs> เพอไปไกลเฮียนี่
เออบอสนี่
แล้วของกูไปไหนหมดเนี่ย
พี่ drop ให้มันดิ
เอออ๋อโอเคอ่ะพี่ต่ออยู่ไหน
อยู่นี่
อี อี
เฮ้ยไม่ต้องเอาไม้เอาอะไรมาเอาแค่แบบพวกขุดมาพอละแล้วก็อาหาร
อี
เออไอต่อเดี๋ยวกู
แค่นั้นพอ
craft ชุดให้ชุดเหล็กมันยังอยู่ว่าในตัวมึงอะ
ไม่รู้อะ
กูจำได้กู
ไม่มีอะ
craft ชุดเหล็กกับมึง
ขาให้เหี้ยเลยมึงมาให้กูตอนไหนอีกอะ
เอ้า งั้นเอาไป
ตัวหนู
เดี๋ยว craft ให้ใหม่ มึงอยู่ไหนเนี่ย เอาไป
อย่าเอ๋อดิอย่าเอ๋อเดี๋ยวกูตบกระบาลด้วยอาหาร
เออไอเหี้ยกูจะตบมึงไอ้สัสเอาของไป
ตบกระบาลด้วยธนูอะ ไหนอะเข้าตัวมันแล้วเหรอ
โยนไว้นะไม่เห็นนะ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย
เดี๋ยวกูเก็บตังค์ก่อนมั้ง เอ้า ไอ้บอส
อะไร
กูว่ากูกลายเป็นป้อมปราการเหล็กกูแล้วอะ
เอ้ยมึงอย่าหลุดนะ
ใช่ป่ะมึงขยับอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
เออแต่กูเห็นมึงยืนนิ่งอยู่
เรียบร้อยกู
ไม่หลุดก็พอไม่หลุดก็พอขอแค่ไม่หลุด
กลาย เป็นป้อมปราการเหล็กกูแล้วเว้ย
ขอแค่ไม่หลุดเว้ยกูขอแค่นั้นน่ะ
ไอ้บอสป้อมปราการเหล็กอะไม่มีวันหลุดหรอกเว้ย
อย่าพูดมากอย่าหลุดก็พอแล้ว
แล้วทำไมมันกูกลายเป็นป้อมปราการเหล็กวะทั้งๆที่กูก็คุยกับมึงได้อยู่นะเว้ย
เออมึงเดินได้แล้วมึงเดินได้แล้วเออไปหยิบของเหล็กเลย
เฮ้ยนี่ไงกูกลับมาแล้วอะ มึงเห็นหรือยังไงบอสพลังของป้อมปราการเหล็กอะ
เออใส่ครบตัว
ไหนอะของเหล็กของเหล็กอยู่ไหนวะ
ผมแล้ว
ดอกไปไม่เห็นนะหลังมึงอ่ะ
ไม่มีกูไม่เห็นนะ
วางอยู่ที่พื้นนะไม่เห็นนะ
ไม่มีกูไม่เห็นจริง
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้ปากกาเหล็กโง่เออเดี๋ยวเก็บให้แป๊บ
ๆมึงมาเก็บดิเก็บแล้วก็โยนใหม่ดิ เดี๋ยวกูไปเก็บเหรียญนะ เก็บเศษเหรียญที่พื้น
ไอ้เหี้ยเหล็กเหี้ยนี่ไม่ใช่เหล็กเลยแร่อะดามันไทเนี่ยโคตรโคตรยาก
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ากูเป็น double ป้อมปราการเหล็กอะไอ้สัส
หลุดในหลุดเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงกูเห็นมันกระโดดแล้วแสดงว่าไม่ใช่ละ เดี๋ยวโยนมาใหม่นี่ไงเห็นแล้วเนี่ย
เอาไป ไอ้เหี้ย
แล้วหมวกอะ
หมวกไม่มี
อ้าวทำไมไม่มีอะ
เหล็กไม่พอแป๊บนึง ของมันไม่พอว่าต้องเผาอีกแร่หนึ่งต้องเผาแร่ชนิดก่อน
โอ้ อะไรวะอะไรวะ
อย่าไอ้นี่นะดิ
รอหนูแป๊บนึงบอส บอสหนูกำลังวิ่งกลับบ้าน
รีบกลับมารีบกลับมาด่วนเลย ก่อนที่มึงจะเห็นทุกคนที่บ้านกลายเป็นก้อนหิน เป็นหลุมหินนะ เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยมันมีสายฟ้าโอ้ย
เฮ้ยบอสหนูมาถึงแล้ว
ยิงตูดยิงตูด
บอส
เกิดอะไรขึ้นวะ
วิ่งมาไกล
ไอ้พี่
หนูวิ่งมาถึงแล้ว
ไอ้ต่อยานะ
กูยิงธนูใส่มันได้ปะ
ที่เราหลับเลย
ใช่เหรอไม่โดนหรอกกูไม่โดนหรอก
เออ
ไอ้เหี้ย
นี่ขนาดกูมีชุดแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวพ่นไฟ
ไอ้บอสกูไม่มีอาวุธอ่ะกูจะสู้มันยังไงอ่ะ
ถอย
แล้วทำไมมันแล้วทำไมกูโดนล้อมอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
บอสหนูกำลัง โอ
นี่
้
มึงเป็นลูกกระจอกไอ้เหี้ยลูกกระจอกลูกกระจอกไอ้เหี้ยแล้ว
อืม อืม
โอ้
อืม
โหดมากโหดมาก
อืม
หมาเหรอ
กระจอกกับมึงมานี่อุ้ย
ไอตอนนี้นะ มีหินมีเหี้ยอะไรก็ทุบแล้วก็โดดหนีถอยหลังเว้ย
กูไม่มีอะไรเลยกูไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวเลยเว้ย เฮ้ยกูยังมีที่นี่อยู่นี่วะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ยมันวิ่งเร็วยังอ่ะ
หมาไอพี่นี่ เดี๋ยวกูค้าของให้ต่อแล้วมั้ง
มึงมานี่มึงมานี่ร้องเอ่งไว้ร้องเอ่งไว้ ร้องเอ่งเฮ้ย
ระวังหมาบอสระวังหมาบอส
ไล่เคลียร์อยู่
เฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเขียวโคตรช้าเลย
ยังมีปรีดเดี๋ยวมีปรีดเดี๋ยวมีปรีด
อยู่ไหนนี่ไอ้เหี้ยวิปริตหาตัวไม่เจอ
โอ้
เดี๋ยวกูโดนหมาไล่อยู่เนี่ยกูโดนหมาไล่อยู่
โอ้ย
ไอ้บอลหนูหิวเนี่ย
ใครจะตายวะใครจะตายวะเดี๋ยวกูรอไปหา
ทั้งคู่เลย
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูช่วย
อืม
ไอ้บอส
เออเอา
มันมาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยวะ
โอ้ยไอ้เชี่ยโกเลมมันเหี้ยจัดเลยอ่ะไอพีมเอาโกเลมดิ
ได้ กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
อืม อืม
นี่นักรบไม่ทิ้งดาบนักรบไม ไม่ทิ้งดาบ ไอ้ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปดับเดี๋ยวกูไปทำดาบให้ต่อแล้วแป๊บ
โอ้แสงแม่งแบบจ้าเกินว่ะจ้าเกินเหตุว่ะ
ใครแม่งดำดินอยู่ในบ้านเราอะบอส
ไม่รู้มึงไปทุบมันเลย
A few moments later.
กูอยากได้เนื้อด้วยอะ
กูกำลังวิ่งไปนะ
เอา yellow soup มาเก้าถ้วยเลย
จะพูดย้ำหลายรอบแล้วน้อง
เอ้าจริงจังจริงจัง
เอาแล้วไหนว่ามึงบอกจะคราฟดาบให้กูนะ
เออขอโทษลืมแป๊บ
กูกลับมาละ
เอาธนูไปกินนะธนูไปกิน
เอาไป
เดี๋ยวมา ไอ้เค ซอสนะซอสอะ
ไปพี่ไปตัดเลย
ได้
เดี๋ยวกูจะขุดเหี้ยแถวบ้านมา
มาแล้วว่าดาบ กูรอมาละไม่ต้องกลัว
จะตายกันนะพวกหนังหมา
นี่กูเอา
โอ้ย
ทับเลยบอส
โอ้ยไอ
กองทัพซุปแฟมิลี่ได้
กูเอามาทั้ง family มันเลยเว้ย
โอ้พี่ต่อลากอะไรมา
โอ้แล้ว อุ้ย
เอาไอต่อตายต่อหน้ากูอีก
รู้สึกว่าดาบมันทื่อลงอะ
ไอพีชุบไม่ได้แล้ว
ด้วย
ใช่เหรอมันชุบไม่ได้เหรอ
ชุบไม่ได้ต้องชุบที่เสาอย่างเดียวต้องเสียเงินชุบอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อรอก่อนโอ้ย
ไปเป็นบุตรแห่งดวงจันทร์เอง
เออ
ไอ้ตีเหี้ยแต่ตอนมันเป็นดวงอาทิตย์วะนี่แสบตาจริง
พีมายัง
ทำไมเน็ตเป็นเงี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
ถืออาวุธที่มันไอ้นี่แบกทีมแล้วก็เป็นเงี้ย ความรับผิดชอบอะ
เออ เออ
เออเหี้ยเร็วกูจะตายแล้ว
หนูไล่ฆ่าไอ้พวกไฟอยู่
เฮ้ยใจเช้าแล้วใจเช้าแล้วอีกนิดเดียว
โอ้
โอ้ย
กูกี่ตัวเนี่ย
หยุดบ่นด้วยพี่ไอ้เหี้ยมีอาวุธดีๆก็อย่าบ่น
โอ้ยอาหารหมดเลย อาหารหมดเลย
เออ อ่านหมดมึงก็ใช้สเต็ปสู้ดิ โอ้ย เหี้ยโกเลม เมื่อกี้เสียงใครมันกรี๊ดไอ้เหี้ย
ไม่มีนะ
ไอ้เหี้ยพี่มาตีตัวไฟตรงพี่เนี่ย
กำลังวิ่งไป หนูวิ่งโคตรช้าเลย
โอ้ย
มาเลยพระจันทร์
พี่เอาไอ้เหี้ยไฟดิ โอ้
ตาย
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรอยู่บ้านเนี่ย
เหลือโกเลม
โอ้ยมันทุบ
โกเลมตาย
เตาเผากู พี่มาเอามันดิ
วิ่งมาแล้วหนูวิ่งมาแล้ว
ยาอะไรไม่มีแล้วเนี่ย
เออของหมดทุกอย่างเลย
โอ้โหระวังเผา
โอ้ดูเลือดเราดิพอด
พี่ไปหาวิธีชุบไปต่อไปดิ แล้วไปดูก่อนดิ
เออ
เอ้ยอ๋อมันชุบได้ชุบได้120กว่าวิ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยู่ใกล้ดวงจันทร์มากที่สุดว่ะ
โอเค
เออ
บอสรีบเข้ามาเถอะหนูว่า
ให้แมงโคจรมากัน
บอสหนูให้ไม้โอ๊กเนี่ยหนูตัดมาให้แล้วเนี่ย
เออยอมมาแล้ว
วางมา แม่งหนูตัดไม่ทันบอสหนูต้องรีบกลับบ้านเหมือนกันเมื่อกี้บอสตายหมดแน่
มันยังเห็นแสงแห่งธรรมหรือเปล่าแสงแห่งธรรมอ่ะเดี๋ยวกูจะตามดวงจันทร์ไปเลยเว้ย
<laughs> ดาวดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยู่บนดวงจันทร์ไอ้สัตว์
ไอพี่
เหี้ย
นะ
เนี่ยนะเราว่าคนที่ตายไปแล้วนะ
เอาไอ้นี่มาพี่เอาไอ้นี่มา ที่ขุดเนี่ย
ไอ้บอสเนี่ยแหละเว้ยความรู้สึกของคนที่ตายไปแล้ว
โอเค
เอากลับมาแล้ว เอายัง
ยังแป๊บ
กูดูกลับมาแล้วกูกดผิดนะเหี้ยแล้วดวงจันทร์หายไปไหนนะ
เออช่างหัวดวงจันทร์ด้วย
ไอชุดกูหายไปไหนก่อน
ไก่ครับ
มึงวิ่งหาอยู่แถวนั้นแหละกูไม่ได้เก็บมาหรอก
ไม่อะ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่มีอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยแถวเนี้ย
งั้นก็มาดูในกล่องเดี๋ยวเพื่ออยู่ในกล่อง
วะ
มาดูในกล่องก่อนเนี่ยอยู่ในตัวกูใช่ของมึงเปล่าเนาะ
เอาเนื้อไปบอสเอาไปย่าง
อ๋อมันเปิดได้ทีละคนโอเคเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเกาะกูมีแล้ว เอาขวานมาเอาที่ขุดเหรอที่ขุดเหล็กกูหายไปด้วยหายไปทุกอย่างเลย
ไม่รู้ว่าไม่ได้อยู่ในตัวกูแล้ว
ของหนูก็ไม่มี
หายไปทุกอย่างเลย
หายไปไหนวะมันยืมไปแล้ววะ
ไม่รู้อะ มันหายไปอ่ะ
ขโมยไปแล้วมั้ง้
โอ ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ปล้นนะ ปล้นคนรวยอ่ะไอ้ปล้นคนจนอะ
โอ้ยอยู่แล้วดีเนี่ย พี่ไปตัดไม้สีออกฟ้าๆมาหน่อยดิไอออกวูดอะไรเนี่ย
ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่บอสเกิดพี่
เดี๋ยวระวังก่อนระวังก่อน
ไอ้เหี้ยสองตัวไอ้ต่อมีธนูวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเอ้ยไม่มี อุ้ยกูโดนอะไรทีเดียวตายอีกแล้วมูนกูตายอีกแล้ว
พี่แปดดิโอ้แย่เกิน
กูไม่ได้เล่นเลยสัสกูไม่ได้เล่นเลย กูไม่ได้เล่นเลย
โอ้ย
นรกชัด
นรก6 เมตรอ่ะ
โอ้ย ยิ่งกว่าอีก โอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยของยังเยอะเลยวะ
ไอ้เหี้ยมันแรงเกินเว้ย
เออ
กูโดนตุ๋ยอีกแล้วมั้งทำไมกูโดนตุ๋ยอยู่คนเดียววะกูตายไปกี่รอบเนี่ยมันดูได้ป่าวะ
โห ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยแต่กูเพิ่งตายครั้งแรกไอ้เหี้ยมัน
แต่กูรู้ว่ากูตายไปเยอะมากอะ
เถื่อนเกินรอบเนี้ย
เราคราวหลังเราต้องรีบไปอะเร็วๆสุดๆเลยเว้ย
เออ
เอ้าแล้วกดออกเป็นหน้าหลักยังไงกูกดเข้าเผลอกดเข้ามาไอเนี่ย
ต้องไปซื้ออันนั้นด้วยครับ
ไอ้เหี้ยอย่างเน่าเลย
อ๋อนี่ไง เออเบอร์
เออ
สรุปสุดท้ายเราก็ไม่ได้ออกจากเรายังไม่ได้ไปที่เรือกันสักทีเลย
จริง
เออ
ของแม่งไม่เคยพร้อมสักครั้งเลย เอางี้ไหมรอบหน้าไปที่เรือก่อนเลยค่อยหาของ
เว้ยที่ ได้ได้ได้
เอ้ยกูอยากลองเข้าโหมดไอ้นี่วะ โหมดครีเอทีฟอะ
ครีเอทีฟไม่ครีเอทีฟเลย แค่มอนมันไม่เกิดเฉย
เหรอวะ เหรอวะ
เออ
แล้วมันครีเอทีฟตรงไหนวะ
ครีเอทีฟก็คือแค่มอนไม่เกิดแค่นั้นแหละ
แต่ว่ารู้สึก
ไม่แย่ใช่ไหม
เราต้องถึงเวลาจากลาแล้วสิ
ไอ้ยถึงเวลาใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะแล้วกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
เออ
เนี่ยวะมึงเห็นยังกูไปดูในดิสดิกูไปดวงจันทร์มากูเซลฟี่มาฝากเลย
ตอนนี้ก็ ไอ้เหี้ยตอนนี้ก็มาสู่100 sub แล้วนะก็กด subscribe กันแชร์ไปให้เพื่อนดูแชร์ให้ใครดูกด sub กันได้นะให้ไปถึง1,000 sub นะ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วสำหรับวัน
500 ซับ
กด report อะจะได้ติดตามช่องใหม่อะ
นี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายทุกคน น้องใหม่เหี้ยเปล่าเลยบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ช่องใหม่
บาท
บ๊ายบายคนดูก็มึงอะต่อแย่
ไม่ มึงเห็นยังรูปกูไปทัวร์ดวงจันทร์มา
แย่ว่ะ